เอาครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LAG นะครับ ในวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่งผมนั้นช่วงนี้ถือว่าห่างหายหน้าหายตากันไปจากทุกท่านพอสมควรเลย เพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่สิ เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ไม่มีคอมให้เล่นนะครับ <laughs> ไม่มีคอมให้เล่นมีแค่โทรศัพท์แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ อย่างที่ท่านเห็นครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรเล็กๆน้อยๆให้หายคิดถึง ให้หายคิดถึงกันไปบ้าง เอา จิ้มไม่โดน <laughs> เก็บของก่อน ไม่ต้องพกอะไรไปทั้งนั้นแหละ ตัวเปล่าเลย ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโลกผมตอนคืน ที่เห็นแดงๆนั่น ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มันคือนรกนั่นเองนะครับ ถามว่า มัน นรกมันเป็นมันขึ้นมาอย่างนั้นได้ยังไง เดี๋ยว เราพาไปดูกันนะครับ สักครู่ใจเย็นๆ เอ๊ะ แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย กลางคืนนี่หว่า กลางคืนนี่หว่า เนี่ยไม่ต้องพกอะไรไปฮะ โอ้ มันติดยาเว้ย ไม่โง่ ไม่โง่ ติดยา <laughs> ซอมบี้ลงไปเล่นน้ำฮะ เยี่ยมจริงเลย เฮ้ย ต่อย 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 ต่อไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูประตูครับ ประตูนรก นี่คือประตูนรกของเรา แต่เริ่มเดิมทีมันไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีว่า ก่อนจะเป็นอย่างนี้มันเป็นอะไรมาก่อน แต่ว่าคือพอทำการ active ไปแล้วมันก็กลายเป็นหิน obsidian นะครับ อุ้ย ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก ลูกพ่อใจเย็นๆ แล้วนี่คืออะไร นี่คือโรงงาน อุ้ย ใครทำอะไรกู อ้าว นี่คือโรงงานนั่นเองนะครับ เป็นโรงงาน ที่มี skeleton อยู่ข้างในนั่นเองนะครับ พร้อมกับเครื่องแบบ เป็นเครื่องแบบให้มัน ตายนั่นเองนะครับ ให้มันตายแล้วของก็จะตกลงมาตรงน้ำนั้นนะที่ทุกท่านเห็น ก็จะมีพวกธนูกระดูกอะไรเงี้ย แล้วนี่แหละที่จะพามาดู นี่คือประตูนรกครับ อาจจะมืดๆหน่อยมองไม่ค่อยเห็น แต่นี่แหละคือประตูนรก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นพ่อ ใจเย็นพ่อ พอเรา กด Active ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ และสาเหตุที่ผมเตรียมระเบิดไว้ก็คือ พอ Active เสร็จแล้วผมจะจุดระเบิดและระเบิดนรกทิ้งทันที เอาให้มันไปเลย ว่าคราวที่แล้วผมไม่รู้มันเป็นยังไง ผม Active ไปแล้ว เกือบตายอ่ะ เกือบตายอ่ะ โดนมันไล่ตีโอ้ ยังโหด ครั้งนี้ก็เลยไม่ยอมนะครับ จะจุดเผานรกแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวมาเก็บของกันก่อนดีกว่า เข้าทางนี้กันได้นี่วะ นี่ มี5กับ7ค่อยๆมานะ ทีละนิดทีละน้อย ตามความเหมาะสม โอเค โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ อ๋อ มีอย่าง บางทีบางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไม กับดัก ฆ่า skeleton ถึงใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่า ผมกะจะไว้ขัง Enderman นะครับ จริงๆทำเพื่อ Enderman เลยแต่แม่งวาร์ปออกมาได้ ชิบหาย เย็ดเป็ดเอ้ย <laughs> เย็ดเป็ดปาปิก้อน วาร์ปออกมาได้อะ <coughs> ทำหนามากนะ ข้างในพื้นที่ข้างในที่โดยรวมกับดักกับ พื้นที่ที่ให้มันเกิดอะมีอยู่นิดเดียวประมาณ6 คูณ 4บล็อก แต่ว่าแล้วผมก็สร้างทับมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ จนเป็นเงี้ย อุ๊ยฝูงซอมบี้ จนมันเป็นอย่างนี้นั่นเองครับ มีความหนาและสูงมาก แต่ Enderman ก็ไม่คณามือวาร์ปออกมาได้ครับ ถ้าดูดีๆ Enderman จะยังอยู่แถวนี้เลยมั้ง ตัวที่หลุดไปได้ประมาณ พอสมควรนะ 4-5 ตัว 4-5 ตัว <laughs> เนี่ย Enderman หลุดออกไปจากเครื่องทรมานของเรานั่นเองนะครับ ไม่ใช่เครื่องทรมานดิกับดักเลยแหละ ฟาร์ม Enderman โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จบลงกันที่มองพระจันทร์นะครับ โอเค มองพระจันทร์นะครับ จันเจ้านะ จันเจ้า อ้าย ไม่เอา เราจะไม่ร้องเพลง พอ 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 <laughs> คลิปนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ ถ้าท่านคิดถึงก็ เฝ้ารอคอยผมกลับมาแล้วกันนะครับ คิดว่าอีกหลายเดือนอยู่ 2-3 เดือน อาจจะ4 เดือนก็ได้ ถ้าเกิดให้ผมกลับไปเล่นคอมนะแต่เกิดเล่นไอ้นี่ก็ยังพอได้อะ พอได้อยู่ โอเค see you again next time นะครับ แล้วเจอกันในโอกาสหน้าที่ชาติต้องการ บ๊ายบาย